สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ อยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม อบอุ่นร่างกายให้น้องใหม่ครับ ก่อกองไฟ อากาศจะเย็นนิดนึงครับผม เพิ่งตื่นนอนครับน้องใหม่ ตอนเช้า เพิ่งตื่นจากนอนยังไม่ได้ทำความสะอาดที่นอนให้เลยครับผม ก็ เมื่อวานก็ได้ไปดูช้างแก่หนึ่งเชือกครับ ที่เจออากาศเย็นแล้วก็ สั่นทั้งตัวแล้วก็ ไม่ค่อยสบายครับ เดินก็ไม่ค่อยได้ขาแข็งแล้วก็ถ่ายก็ไม่ออกด้วย ช้างก็อายุเยอะครับ เกือบ60 ปีครับไอก็ไม่ค่อยผอมไอก็ไม่ค่อยอ้วนครับผม แล้วก็ฟันก็ไม่ค่อยมีด้วยครับผม ก็ไปดูมาเมื่อวานครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับ คุณแม่แสงเดือนนะครับผม
สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ วันนี้มาดูคุณยายแสงเดือนนะครับ คุณยายเดินไม่ไหวครับ เดินกลับบ้านไม่ไหวครับ ไม่ยอมเดิน คุณยาย สั่นทั้งตัวเลยครับ แล้วก็ไม่ยอมเดินกลับบ้าน คงจะขาแข็งครับ เพราะว่าอากาศเย็น บวกกับยายก็อายุเยอะด้วยครับผม ก็คุณยายก็เลยไม่สามารถที่จะเดินกลับบ้านได้ คุณยายนิสัยดีมากเลยนะครับ เดินผมเดินเข้าใกล้มากเลย ยายเป็นยังไงเนี่ย นี่ครับ คุณยายแสงเดือนครับผม อายุคุณยายก็เยอะแล้วครับ แล้วทีนี้มาเจอวันที่2วันนี้ ที่พัทยาอากาศก็ แรงมากครับ อากาศหนาว แล้วก็ลมแรง นี่ครับ คุณยายก็เลยสั่นทั้งตัวแล้วก็ขาก้าวไม่ไหว แข็งทั้งตัวเลยครับ ขาหลังขาหน้า เดินไม่ได้เลย ก็ควานบอกว่าเอาไปบ้านไม่ได้ครับผม เขาเดินไปไม่ถึงบ้านก็เลยมัดไว้ที่นี่ก่อน เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณตากันครับ วันนี้มากับ ช่องลุงเดืองแฟมิลี่
สวัสดีครับ
วันนี้คุณตาครับ เป็นยังไงบ้างคุณตา
โอ้ย มันตื่นเช้ามา มันตัวสั่นงัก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 
มันสั้นทั้งโตเลยบ่ตา
สั่นทั้งตัวเลยมื้อเช้า
ย่างไปบ้านบ่ได้
ย่างไปมื้อเช้าย่างมาก็คุ้มย่างมาว่ามันเคยแต่มันเคยมานอนนี่แม่นว่า
ครับ
มันเคยมานอนนี่ตอนมันป่วยยามใดมันสิมานอนนี่ล่ะ
โอ้
เออนี่มันเคยขี่มันนี่ขี่มันเคยเจ็บท้องยามใดมันมานอนนี่
ครับผมโอ้ นี่ขี่เนาะ ครับ
บัดนี้พอมัน ปล่อยเชือกกันเลยมันย่างมาบ่ย่างมานี่สิพามันกลับยามแลงมันบ่กลับให้เลยมันเออ
ก็ไปบ่ได้ ไปบ่ได้แล้วบัดนี้
มันวี่หัวเลยเกาะก็บ่ได้
บ่
มันสินอนนี่หรอวะคิดเบิ่ง
บ่
แต่ว่าอยู่นี่
สั้นทั้งโตเลยบ่มื้อเช้า
สั้นทั้งโตเลย
โอ้
แต่ว่านี่มันถึกแดดถึงหยังดังไฟฝิงมันคือจังมันดีขึ้น
โอ้ อายุไอ้ยายแสงเดือนอายุเท่าไหร่แล้วยะตา
จากผมเด้อเดี๋ยวนี้
50กว่าๆแล้วเนาะ
ฮะ
50ได้บ่
50กว่าแล้ว
ครับ
มันบ่มีแขวนำ
มันบ่มีแขวติ
ครับผม แขวมัน
แขวหลุดแล้ว
แขวหลุดแล้ว
ครับผม นี่ครับ ผมก็มาครับพอดี รู้ว่ายายแสงเดือนแกเดินกลับบ้านไม่ได้นะครับ ก็เลยมาหาคุณตา
พี่ชาย
พี่ชายของควานโก้นะครับ
ควานโก้
พี่ชายของควานโก้ พังรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับ เป็นพี่ชายของพังรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับ นี่ครับ คุณตา คุณตาชื่ออะไรครับ
ตาเสน
ครับ
เกษมสารงามครับ
ตาเสมสารงามนะครับ ถ้า FC คุณแม่ FC ท่านใดที่ต้องการจะสอบถามคุณตาก็สามารถโทรมาหาคุณตาได้เนาะเบอร์ยังพอไง
โอ้ยเบอร์หยังล่ะเด้อ
จำเบอร์ไม่ได้อีก
จำเบอร์บ่ได้
<laughs> เดี๋ยวสิลงไว้ก็ได้
นะ
เดี๋ยวผมก็สิลงไว้ให้น้ำ
เออ
เดี๋ยวเบอร์อยู่นำนี่มีแล้ว
YouTube ครับ
มันบ่เคยโทรหาเจ้าของ
นี่เป็น ครับ นี่ครับ คุณยายแสงเดือนครับ คุณยาย นี่ครับ
ไปนี่มันบอก
ก็ คุณยายเดินไม่ยอมเดินกลับบ้านนะครับ คุณยาย เดินไม่ไหว
มัน
คุณยายแสงเดือน
โรคไรขาแข็งขาข้างหลังมันแข็ง
ขาแข็งครับ ขาหลังนี่ครับ ขาแหลงขาหลังแข็งอยู่ครับ นี่ครับ ดูครับ คุณยาย อายุเยอะแล้วครับ เกือบ60 ปีแล้วครับ ยิ่งแก่ก็ฟันก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ ก็ ควานของควานโก้ครับของลุงเรือง แฟมิลี่เขาบอกผมว่าช้างกลับบ้านไม่ได้เขาบอกให้มาดูให้หน่อย ผมก็มาครับมาพร้อมกันกับควานโก้ครับ ก็นี่ครับ คุณยายจะพิงต้นไม้อย่างเงี้ยครับก็จะคันแล้วก็อาจจะพิงนอนด้วยนะครับ ช้างก็อายุเยอะนะครับ แล้วก็ฟันไม่มีด้วย ก็สามารถสอบถามคุณตาได้นะครับ คุณตาเสนได้ เพราะว่าจะเอาเบอร์ ไว้
สอบถามทางพังรุ่งเรือง
ครับสอบถามไปที่พังรุ่งเรืองก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นน้องชายครับ พังรุ่งเรืองเขาเป็นน้องชายของคุณตานะครับ อันนี้ผมก็มาหาคุณยายแสงเดือน ยายสิไปสังใดเบิ้ง ขาหลังเขาจะเหมือนกับไม่มีแรงนะครับ ดูครับ โอ้หน่อยยาย ขาหลังเขาเหมือนกับไม่มีแรงครับดูครับ ดูตาปริบๆปริบๆก็ยังไงก็โทรสอบถามช่องพังรุ่งเรืองแฟมิลี่ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ควานโก้ก็มาด้วยครับวันนี้
สวัสดีครับ
ครับควานโก้ก็มา
แม่ FC ครับ
ครับ
บ้านโก้เลยครับ มื้อนี้พา ควานเล็กเพิ่นมา เบิ่งคุณยายแสงเดือนนะครับ
เราบ่สำบายเนาะ
ครับ เพราะว่า
อายุเราก็หลาย
ที่แรกผมมาสิมาทายแหละพอดีมันช่องน้อยๆก็เลย <laughs> บ่กล้าครับ ก็เลยเอิ้นว่านเล็กมานำนะครับ
มาซอยกันครับครับ
จะได้ฝาก แม่ FC
ซอยเหลือเนาะ
ช่วยเหลือนะครับ
เราก็เบิ่งครับสภาพของ
เราอยู่ผู้เดียวครับ
นี่ครับ เราก็อยากกินน้ำบ่ยาย
กินน้ำไป
อยากกินน้ำบ่ยายนี่ โอ้ยยายยาย แล้วมันเจออากาศจังสีน้ำเนาะ
ไปน้ำกันล่ะครับช่องน้องไม้เรื่องแฟมิลี่ครับนามสกุลเดียวกันนะครับแฟมิลี่
ครับ
โอ้มันนี่เห็นกล้องกินน้ำนะครับ
<laughs>
<laughs> กินน้ำเลยกินน้ำโชว์
โอ้ยยายเอ้ยยาย แล้วเจออากาศจังสีน้ำอากาศหนาวมา 2-3มื้อ
แต่ว่าพัทยาเนี่ยบ่เคยหนาวปานนี้จักเทื่อครับกำลังหนาว
แม่นครับ สั่นทั้งโตเลยยายเอ้ย
เป็นเกือบทุกเชือกแต่บางโตก็ขึ้นครับตึกแดดขึ้น แต่ยายแสงเดือน บ่ทันได้ขึ้น
อายุเราหลายแล้วเด้เราก็ทำธรรมดานี่สร้างอายุหลายแล้วก็จะทำนี่แหละครับ ก็สามารถสอบถามที่ควานโก้ได้นะครับ ก็สอบถามว่าคุณยายแสงเดือนอะไรอย่างนี้ก็สามารถสอบถามได้ครับผม ก็เป็นน้องชายของ ตาเสนนะครับ ก็กราบขอบคุณพี่ๆ FC นะครับ ช่วยเหลือ คุณยายแสงเดือนก็ได้นะครับ ก็สามารถสอบถาม ไปทางควานแล้วก็เจ้าของได้ครับผมนี่ครับคุณยายแสงเดือนวันนี้ผมก็ได้มา ถ่ายให้พี่ๆ FC ทุกคนได้เห็นครับ คุณยายแสงเดือนอายุเยอะครับ ไม่ยอมกลับบ้านเดินไม่ไหวขาหลังไม่มีแรง นี่ครับก็ช่วย บอกให้ท่านพี่ๆ FC ได้รู้ว่าคุณยายก็ ตอนนี้คุณยายไม่กล้าเดินเท่าไหร่ครับดูครับสั่นสั่นขาหลังสั่นบ่มีแห้ง
ข้ากันอะไรกัน
ครับผม ถ้าจะสอบถามยังไงก็โทรถามควานโก้ได้นะครับนี่ครับคุณยายแสงเดือนครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ นี่ครับวันนี้มาหาคุณแม่แสงเดือนนะครับ คุณแม่แสงเดือนไม่สบายครับผม แม่แสงเดือนก็ปวดท้องด้วยแล้วก็ตัวแข็งทั้งตัวครับผม ก็ตัวแข็งทั้งตัวเดินไม่ได้ครับดูครับ อุ๊ย
เจ็บท้อง
เจ็บท้องเลยนี่สร้างนี่ เจ็บท้อง
ว่าเจ็บท้องมันเจ็บ
ถอยถอย
เมน
ข้างมันเฒ่าแล้วมันยำว่ามีแขวแล้วมันไปกินแล้วมัน
คือคุณยายก็ฟันไม่มีด้วยนะครับ ก็
ท้องมาบวกกันหนาวเหรอ
หนาวด้วยแข็งทั้งตัวเลยที่นี่ครับ เดินกลับบ้านไม่ได้ครับผม คุณยายแสงเดือน ดีเด้บางนี้มีฟืนมีอย่างหลายเนาะ
คืนนี้ ฟังอยู่นี่ครับ
ดีมันบ่นอน
บรรยากาศ หมู่บ้านช้างของสวนประเพณีนะครับ กลับบ้านหมดแล้วครับ เงียบสงบ นี่ครับ หลักช้างที่เคยมัดก็หมดแล้วครับ เหลืออยู่ตาเสน
ผ่านมาเป็นปีแล้วปีสองปีแล้วจะมีเงินซื้อกับเขา
กลับหมดแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศหมู่บ้านของสวนประเพณี นี่ก็บ้านตาเสนนะครับ
นั่น FC เขาให้ นั่น FC เขาให้ฝากหน่อย